กินค่าขิ้นเขาดูเด้อปึ้นเขาในเม่เด้ออย่นีกินให้เด็กหน่นอดสามสี่ยางมาก้ามกันมาเล้วเดยพอเมนเ่นอ่มาไกเพื่อนเที่ยละบ่าแซวอาป่าดูกมือโกวสุดๆทุกคนถ้กินข้าวต้อกันเด้อินขาจ้าของกินแห่เด็กหนานอดสมิงกิบเบิลสดหรอกไม่กินน้ากันเด้อ มีสวนพักมีปีงตับมีมกไก่มกปลาแล้วก็มนีส่วน,น,น,นวข้างใข้างในมูส่างไเด่นนหน่อยนี่กินอ้อาเบิเร์ต่อเีกินสาดเพื่สุขภาพด้วยความแมเ่เป็น่อเนี่นสาดดีกว่านี่เป็นสุขภาพ เห็นสายเปิด yeah. เดี๋ยวยิงเขากินดาซิปี่รีอะสิไปเปของการไปบริษัทเอกสารหน ขาขอเลืมากมากที่สปูก้น12โมงไปผดกินขาวนาทเด่ย์เอแม่ไปดอกุกัไรเนาะเพื่อสุขผ่าเด้อพรอมแม่ไปดอกมากมากกินืันกันนี่ก็ส่วส่วเไม่มูท้องร้านซาวหม่กินผู้เรียกคจะแซ่นได้ดอกไี่แพกินนั่งอยาหาดูแม่เต่าไม่กินมกัน อย่างไรคนที่ห้องอาหารก,กินนดมกันแน่เนาะกินดมกันเด้อพวามแน่พี่น้องพามแม่พี่น้องไปยัง่ยนกินไผ่ใหญยังแนกินมากินเป็นมูกันเดอ้อกินข่อยเป็นหนามเดอ้พอพวามแน่พี่น้องเพื่อสุขภาพ่อเนาะทางซ้าสุขภาพเดอ้พอพวามแน่พี่น้อง Trông nhìn có rất là ngon Nói chung nó thế như là lên cả nội, cứ vớt cho ra cay ครับครัิวยิ้มาแน่ครับพิวแน่ซาจะมาหาสาจุกาเตอร์ปลาแมนพี่เนาะเล็กหน่อยกินได้ถ้าเราไปทสาจุบกาก็ทาจุบกที่คอยเปิดใจเรื่องปลาแมนีเนาะเปิดใจมปกินเบิร์เนาะ คอทรักษามาทีป่ายเด้อความแม่พี่น้องคอทารักษาสุขภาพของท่านทีปายคอหิไสันคอดใใจที่เราอแข็งแห้งคไม่สุขภาพแข็งแห้งคอติดใจที่สุดแบบก็เปอยางไรความแม่พี่นองต้องหัวใจกินเบิงเนาะขอผ่าความแม่พี่น้องเรื่อ ขิ้นเขามเด้อขอบใจารเด้อ